รัฐธรรมนูญปีหกสิบเนี่ย <coughs> เขาให้คำจำกัดความว่า <coughs> รัฐธรรมนูญปราบโกง แต่ผมดูแล้วมันเป็นรัฐธรรมนูญช่วยกันโกงหรือเปล่า
โอ้ครับครับ
มันปราบโกงหรือช่วยกันโกงนะฮะเพราะว่ามันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ผ่านมา
ครับ
ก็ การคอร์รัปชันเนี่ยมันเป็นมันเป็นปัญหาเรื้อรังร้ายแรงมานานแล้ว นะครับ
มันมันมีแต่โบราณเลยไหม
มันมีมาตั้งแต่โบราณ
โบราณนะไอ้เรื่องไอ้เรื่องที่คอร์รัปชันทุจริตหรือฉ้อราษฎร์บังหลวงอ่าครับ
มีมีมา มีมาตลอด ครับทุกรัฐบาลขึ้นมาก็อ้างว่าจะปราบปรามการทุจริต
ครับ
การยึดอำนาจทุกครั้งก็อ้างว่านักการเมืองทุจริต
เออเออนี่นี่ข้อหนึ่งแล้ว
นี่คือคือผลมาจากเรื่องคือเอาเอาคำว่าคอร์รัปชันเอาคำว่าทุจริตมาอ้างทั้งนั้น
<laughs> ข้อ อ่าอ่า ครับ
ผมเองนี่ก็ไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งเรื่องการทุจริต แต่บังเอิญ ผมไปเป็นกรรมาธิการงบประมาณ ไป เพื่อจะป้องกันการทุจริต เพราะว่ากรรมาธิการงบประมาณเราเป็นฝ่ายค้านผมเรียนว่าผมเคยเป็นกรรมาธิการงบประมาณสองครั้ง ครั้งแรกผมเป็นสสสมัยแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ก็พิจารณางบประมาณสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าผมก็เป็นกรรมาธิการงบประมาณ
ครับ
พอมาปีสองพันห้าร้อยห้าสิบ เจ็ดพอชนะเลือกตั้งก็ถูกยึดอำนาจ และมาปีหกสองพอ เลือกตั้งชนะ
ที่เลือกตั้งเลือกตั้งใหม่ในภายใต้รัฐธรรมนูญฉบับปราบโกงนี่นะ
ชนะ หกสอง ปราบโกงเนี่ยผมก็ได้รับเลือกตั้งแล้วก็ผมก็เป็นเป็นกรรมาธิการงบประมาณ เหตุที่เขาเลือกผมไปเป็นกรรมาธิการงบประมาณเนี่ยก็เพราะว่าเขารู้ว่าผมเนี่ยเคยเป็นอดีต นายกเทศมนตรีเมืองมุกดาหาร การการเสนองบประมาณเข้าสู่สภาเนี่ยสภาท้องถิ่น กับสภาระดับประเทศเนี่ย
ครับ
มันคล้ายๆกัน หลักการระเบียบวิธีคล้ายๆกันต่างกันนิดหน่อย ต่างกันก็แค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ส่วนใหญ่เหมือนกันหมดการเสนอของงบประมาณจะต้องมีอะไรมั่งจะต้องมีแบบแปลนมีประมาณการมีอะไรให้สภาพิจารณา ว่ามันสูงเกินไปไหมแพงเกินไปไหม ระดับอบตอบตก็ต้องทำแบบนั้น
ก็เหมือนย่อส่วน
ใช่ย่อส่วนลงไปแค่นั้นเองหลักการวิธีการเหมือนกันนะครับฉะนั้นเขาก็เลือกเรียกผมไปเลือกไปเลือกผมไปเป็นกรรมาธิการงบประมาณปีหกสามเพื่อพิจารณางบประมาณปีหกสี่ เข้าไปฉะนั้นเนี่ย อพอไปเป็นกรรมาธิการงบประมาณเนี่ย ผมเรียนว่าการทุจริตเนี่ย บ่อเกิดแห่งการทุจริตเนี่ยมันเกิดจากการตั้งงบประมาณสูงเกินจริงการตั้งงบประมาณสูงเกินจริงอาจารย์การตั้งงบประมาณสูงเกินจริงก็เป็นต้นว่าสมมติว่าเราจะซื้อแก้วกาแฟทัก ชุดหนึ่งใบหนึ่ง ราคาสักสิบบาท แต่ส่วนรายการเสนอมาหนึ่งร้อยบาท หนึ่งร้อยบาทผ่านสำนักงบประมาณผ่านอะไรมาหมดนะ ออกมาเป็นงบประมาณแล้วหนึ่งร้อยบาท เอกชนก็ต้องการเป็นคู่สัญญาขายแก้วกาแฟเนี้ยเพราะมันต้นทุนสิบบาทแค่นั้นเอง แต่ว่าตั้งงบประมาณหนึ่งร้อยบาทไง
ครับ
นั่นแหละคือบ่อเกิดแห่งการทุจริตเพราะมันเหลือกำไรเก้าสิบบาทใครก็อยากเป็นคู่สัญญาอันนี้ยกตัวอย่างราคาให้ฟังฉะนั้นพอเป็นคู่สัญญาเหรอไปเรียกเงินเขาสามสี่สิบเปอร์เซ็นต์ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เขาก็ให้ ให้อีกห้าสิบบาทตั้งร้อยบาทใช่ไหมขอห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือห้าสิบบาทก็ก็ต้นทุนอีกสิบก็เป็นหกสิบก็เหลืออีกสี่สิบบาท
ก็ก็ก็กำไรคุ้มแล้ว ครับ
มันก็เลยแย่งกัน
นี่คือลักษณะที่ ตั้งงบประมาณแผ่นดินเนี่ย
สูงเกินจริงแต่ว่าผมไม่ได้ผมไม่ได้หมายถึงทุกกระทรวงทบวงกรมนะผมหมายถึงบางกระทรวงทบวงกรมนะครับผมหมายถึงบางรายการฉะนั้นการการตั้งงบประมาณเหล่านี้อาจารย์ลองไปคิดดูว่าเราก็จะได้ยินได้ยินทุกวัน ไปประมูลตรงนั้นเรียก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่สูงเกินจริงแล้วจะเอามาจากไหนก็เอามาจากการตั้งงบประมาณสูงเกินจริงนี่แหละเป็นงบประมาณแผ่นดินเราพูดการทุจริตในที่นี้คือการทุจริตภาครัฐถูกไหมครับเป็นเงินของแผ่นดินเงินของหลวง ฉะนั้นเนี่ยพอตั้งสูงเกินจริงมันก็มีการทุจริตฉะนั้นผมเรียนว่าปีนี้เนี่ยกำลังกำลังประชุมอยู่
ก็นี่ เป็นงบประมาณงบประมาณเพิ่งผ่านแล้วก็
เพิ่งตั้งกรรมาธิการงบประมาณ อ่าเพิ่งไม่ไม่ยังไม่ผ่านครับตั้งตั้งกรรมการวิสามัญพิจารณาร่างงบประมาณ
ไม่ใช่ ตั้งกรรมการวิสามัญแล้วครับครับ
เมื่อเมื่อไม่กี่วันมานี้แต่ตอนนี้ก็เริ่มประชุมกันอยู่ฉะนั้นเนี่ย สิ่งสำคัญคือทางรัฐบาลต้องใจกว้างเปิดโอกาสให้ฝ่ายฝ่ายตรวจสอบก็คือฝ่ายค้านเนี่ยได้พูดเต็มที่ได้ตรวจสอบเต็มที่ โดยเฉพาะทุกกระทรวงทบวงกรมจะต้องส่งแบบแผนและประมาณการให้ฝ่ายค้านให้กรรมาธิการงบประมาณให้กรรมาธิการทุกคนพิจารณาว่าราคาสูงเกินจริงหรือไม่ นั่นคือหลักการงบประมาณของปีนี้ก็คือรัฐบาลเศรษฐาไม่ได้ตั้ง รัฐบาลที่แล้วตั้ง
อ๋อต่อเนื่องมาจากรัฐบาลเดิมที่ที่ท่านได้
ใช่ ถูกต้อง
ไฟมานะจากรัฐบาลเดิม
ก็คือรัฐบาลที่แล้วตั้งตั้งมาเพราะมันเขาเบ็ดเสร็จมันหมดแล้วหน่วยราชการเขาเตรียมพร้อมเสนอเข้าสภาอยู่แล้ว
นะฮะ
เออพอรัฐบาล นายกเศรษฐามาถึงก็แค่ได้ตรวจดูไม่รู้จะทำยังไงเห็นไหมที่เขามาออกมาพิปราย
ก็ต้องต้องต้องเสนอเป็นแพ็กเกจตามนั้นเลย
ตามนั้นมันไม่มีเวลาไปตรวจเพราะว่ามันมันได้รัฐบาลล่าช้ามาและตั้งรัฐบาลล่าช้ามันให้ปีงบประมาณเลื่อนออกไป
<laughs> ครับ
ฉะนั้นทุกปีมันต้องเสร็จเดือนสิงหา
ถูกต้องมาใช้เลยเดือนตุลา
อ่ะ ใช่มันเลยมาแล้วนะฉะนั้นตอนนี้ก็ใช้งบประมาณเดิมไปพลางก่อนคำว่างบประมาณเดิมไปพลางก่อนก็คือไปใช้งบประมาณลงทุนไม่ได้ แต่งบประมาณไปพลางก่อนก็ค่าเบิกเบี้ยเลี้ยงค่าเดินค่าค่ารายจ่ายประจำมาเบิกได้
ก็ข้อรายการที่มีตามกำหนดประจำ
ใช่แต่ว่างบลงทุนยังเบิกไม่ได้แต่รายจ่ายประจำเบิกได้ตามปกติ เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาในการบริหารราชการแผ่นดิน